สวัสดีค่ะ Katttarot นะคะทุกคน โอเค วันนี้แคทก็มาช่วงบ่ายๆนะคะ ก็วันนี้แคทจะมาดูนะคะ พอดีว่า หัวข้อที่จะทำวันนี้นะคะ ก็คือใครกำลังจับจ้องจับตาดูคุณอยู่นะคะ แล้วก็เพราะอะไรนะคะ โอเค เราจะมาสับไพ่แล้วก็เลือกไพ่กันสดๆเลยนะคะ อันนี้ใบที่หนึ่งนะคะ ใครกำลังจับจ้องจับตาคุณอยู่นะคะ ใบที่สองนะ อันนี้ใบที่สามนะคะ โอเคค่ะ มี3ใบนะคะ 3กล่องให้เลือกนะ กล่องที่1กล่องที่2หรือกล่องที่3นะคะ โอเค เลือกได้ไหม เลือกได้ไหม เลือกกล่องที่เด่นที่สุดนะคะ เราได้ยินว่าถ้าสมมติว่า คุณอยากเลือกมากกว่า1กองก็เลือกได้นะคะ โอเค เลือกได้แล้วไปเริ่มกองที่1กันเลยนะคะ ชึบ กองที่1นะคะ ใครจับจ้องจับตาดูคุณอยู่นะคะ จะเปิดก่อนเลยนะ Ten of Wands นะคะ เราได้ข่าวว่าเป็นญาติญาตินะคะ ญาติญาติทั้งหลายนะคะ แล้วก็ มีเพื่อนร่วมงาน เจ้านาย เหมือนแบบว่าถ้าคุณแบบว่า มี add friend กับคนที่บริษัทไว้อยู่เนี่ย เขาจับตาดูคุณอยู่ หรือไม่ก็อาจจะจับตาดูในที่ทำงานนะคะ แบบ อยากรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ไหนยังไงนะคะ เดี๋ยวดูเพิ่มเติมว่าเรื่องอะไรนะคะ Judgment นะคะ 3ถ้วยนะคะ King of Cup แล้วก็ 3ไม้เท้า เราได้ยินว่าบางคนอะ อะไร ได้ยินว่าอะไรใช้เส้นเข้ามาเหรอ ใช้เส้นเข้ามา เหมือนแบบบางทีเขาจะอยากจับตาดูว่าคุณมีความสามารถจริงๆหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเหมือนเขาได้ยินมาว่าคุณใช้เส้นในการเข้ามาทำงานในงานนี้หน้าที่นี้นะคะ นี่สำหรับบางคนเท่านั้นนะคะ แล้วก็บางคนอ่ะจับตาดูคุณเพราะว่าเขาอยากจะมาร่วมแก๊งกับคุณนะคะ แล้วก็ร่วมมีความสุขสนุกสนานด้วยนะคะ เพราะคุณดูแบบเป็นคนที่ เฮฮา เหมือนแบบถ้าคนภายนอกเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ แต่ว่าพอสนิทอยู่ในกลุ่มแล้วนะคะ คุณจะเป็นคนที่ เฮฮามากๆนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือมีน้ำใจ แล้วก็เหมือนช่วยคิดวางแผน มีการ ทำให้งานมันก้าวหน้าไปได้ด้วยดี ติดต่อประสานงานดีอะ คือคุณเก่งในหน้าที่การทำงานนะคะ เขาก็เลยแบบว่า ดูเพื่อเป็นตัวอย่าง หรือไม่ก็ดูเพื่ออยากจะเข้ากลุ่มเข้าแก๊งด้วยนะคะ แบบนี้เนาะ เราได้ยินว่าญาติด้วยนะ ญาติทำไมล่ะ แยกเขามาส่องคุณทำไม บางคนเขา <laughs> บางคนเขามีแบบว่าอยากจะรู้เรื่องราวของคุณเพื่อนำไปเล่าต่อก็ได้นะคะ บางคนก็ไม่น่ารักนะคะ แต่หลายๆคนนะคะ ก็แบบมองดูคุณด้วยความรักใคร่นะคะ มองดูคุณแล้วเขารู้สึกว่าคุณอะมีอะไรที่จะมอบให้กับสังคมเยอะเลย ถ้าเป็นสตอรี่ต่างๆนะคะ เขารู้สึกว่าคุณอะเป็นคนที่มอบความสุขให้คนรอบข้างเยอะ คุณอาจจะลงสตอรี่ขำขันก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ nice อะ เวลาที่พูดคุยกับคนอื่นอะ คนอื่นสบายใจด้วยนะคะ เขาก็เลยแบบว่า เรารู้สึกว่าเป็น energy ที่แบบคนดึงดูดให้คนอยากเข้าหามาค่อนข้างเยอะเลยนะไม่ว่าใครก็จับตามองคุณอยู่อยากจะเป็น The Gang กับคุณนะคะ มานี้นะ บางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะ บางทีคุณอาจรู้สึกว่าตัวเองอะแบบว่าน่าเบื่อไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ยแต่คนอื่นเขามองเห็นว่าจริงๆแล้วคุณอะน่าคบหามากเลยนะอะไรเงี้ยอยู่ใกล้ๆใครก็มีความสุขกันไปหมดนะคะ อันนี้นะคะ The High Priestess นะคะเรารู้สึกว่าเหมือนคุณอะเป็นคนที่มีความรู้ มีความเก่งกาจ มีความ เหมือนคุณวางแผนเก่งอะมองเห็น บางคนอาจจะเป็นหมอดูก็ได้นะ หรือบางคนอาจจะมีเซนส์มากๆนะคะ ได้ยินว่าบางคนมองเห็นผีได้หรืออะไรเงี้ย เขาอาจจะอยากให้คุณมาช่วยก็ได้นะ เรารู้สึกว่าหลายๆคนมองว่าคุณเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์แล้วก็รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า และเวลามาขอความช่วยเหลือจากคุณอะมักจะได้ คำพูดอะไรดีๆกลับไปนะคะ แล้วก็เป็นการทำนายอนาคตหลายๆครั้งด้วยนะคะ บางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัวนะ แต่คุณก็ทำนายทายทักเขาไปในบางครั้งนะ นี่สำหรับบางคนนะคะ The Devil นะคะ <laughs> 10ไม้เท้าอีกแล้วนะคะ 10ไม้เท้ามาอยู่กับ10ไม้เท้านะ รู้สึกว่าคุณเป็นคนทำงานหนักมากเลย หลายๆคนก็อาจจะเป็นห่วงนะคะ โดยเฉพาะแบบว่าถ้าเป็นคนในครอบครัวของคุณน่ะ เขาอาจจะมาดูว่าคุณน่ะตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ทำงานหนักเกินไปหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีใครมาทำร้ายคุณหรือเปล่าเนาะ แต่คนส่วนใหญ่เรารู้สึกว่าเขามีความรู้สึกที่ดีๆให้กับคุณนะคะ เป็น feeling ที่แบบว่า เอ็นดู รักใคร่ชอบพอคุณค่อนข้างมากนะ แล้วก็ชื่นชมนะคะ คนกองนี้ดีมากเลยนะคะ ก็ <laughs> ดีใจด้วยนะ โอเคค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะคะ คอมเมนต์ด้วยนะ ต่อไป ไปเป็นกองที่2ใครที่ จับตามองดูคุณอยู่นะคะ และจับตามองเรื่องอะไร Temperance นะคะ เรารู้สึกว่าชีวิตคุณมีการเปลี่ยนแปลงเยอะอะแล้วเขามองว่าคุณเป็นเทพแห่งการเปลี่ยนแปลงอะเหมือนแบบว่า เดี๋ยวคุณก็ย้ายไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น เหมือนคุณแบบว่า มีอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนเห็นตลอดนะคะ อาจจะเป็นแกดเจิตใหม่ๆก็ได้ ย้ายไปที่ใหม่ๆ เดินทางท่องเที่ยวไปต่างประเทศอะไรเงี้ยนะคะ หรือไม่ก็แป๊บเดียวเดี๋ยวก็แวะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อีกแล้วนะคะ เขาก็มาตามสอดส่องคุณทางโลกออนไลน์นะ ทางโลกออนไลน์ แล้วก็หลายๆครั้งก็สอดส่องคุณตอนกลางคืน คุณอาจจะลงโพสต์ตอนกลางคืนก็ได้นะคะ แล้วก็ เขาเนี่ย รู้สึกว่า เราได้ยินว่าประมาณว่าแบบไม่สามารถ access ถึงชีวิตคุณได้มากนะคะ คุณอาจจะแบบว่าเดินทางบ่อยไม่ค่อยอยู่ติดที่นะ ก็เลยแบบว่าทำให้เขาไม่สามารถ ไปมาหาสู่คุณได้บ่อยๆ เขาก็เลยใช้สื่อออนไลน์นี่แหละเป็นการแบบว่าติดต่อเชื่อมประสานนะคะ บางคนอาจจะมีแชทออนไลน์ด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าเขารู้สึกว่าคุณอะ เป็นชีวิตที่เปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ แล้วเขาก็อยากติดตามอยากรู้ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ เผื่อเขาจะได้เอาไปใช้ตามด้วยประมาณนี้ เพราะเหมือนแบบว่าถ้าคนเราอยู่ใน comfort zone มาประมาณนึง แล้วการที่เราเห็นคน อื่นๆนะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงย้ายงานย้ายที่อยู่ไปเที่ยวบ่อยๆเนี่ย เราก็จะอยากรู้ว่าเขามีเคล็ดลับอะไร หรือว่าอะไรที่ทำให้เขาไม่กลัว แล้วก็กล้าตัดสินใจที่จะทำแบบนั้น แล้วก็เอาไปเป็นแรงบันดาลใจในการที่ตัวเองจะออกมาจาก comfort zone นั้นบ้างนะคะ ประมาณนี้เนาะ รู้สึกว่าคนที่ดูคุณส่วนใหญ่เขาจะแบบว่าติดอยู่ในสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ไม่สามารถทำตามที่ใจคิดได้ ไม่สามารถทำตามคุณได้นะคะ ใช่ๆเรารู้สึกว่าเหมือนเขาแบบว่า ต้องอยู่ติดที่อยู่บ้านมีภาระหน้าที่มีลูกแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ หรือไม่คุณก็อาจจะมีลูกก็ได้นะคะ แล้วเขาก็มาหาวิธีเลี้ยงดู ลูก เรารู้สึกว่าเหมือนคุณอะเป็นเทพธิดาอะไรสักอย่างอะเป็นแบบว่า ไอคอน สไตล์ไอคอนหรือว่าเป็น คล้ายๆเน็ตไอดอลเบาๆนะคะที่ทำให้คนอื่นแบบว่าสนใจอยากเรียนรู้ อยากทำตามประมาณนี้เนาะ อาจจะมีแกดเจิตอะไรใหม่ๆที่คุณแบบว่า เอามาเสนอ <chuckles> ให้เขาเห็นบ่อยๆนะคะ แล้วเขาก็อยากซื้อตามอะไรประมาณนี้ของมันต้องมีอะไรอย่างงี้นะคะ บางคนนี่แบบว่าช้อปปิ้งบ่อยมากอะไรเงี้ย ของในบ้านนี่คือเปลี่ยนบ่อย แบบว่าเสื้อผ้า แบรนด์เนม กระเป๋ารองเท้าอะไรอย่างงี้นะคะ โอเค <chuckles> บางคนเข้ามาดูเพราะว่าอิจฉาคุณก็มีนะ แบบว่ายอมไม่ได้ คนนี้แบบว่า ซื้อ Chanel มาใช่ไหม แล้วต้องเกทับด้วย Hermes อะไรอย่างเงี้ย ก็มีเหมือนกันนะคะ <chuckles> บางคนเข้ามาดูแล้วเขาก็แบบเครียดนะ แบบโอ๊ยจะทำยังไงให้แบบเอาชนะคุณได้นะอะไรเงี้ยเขามีความอิจฉาคุณเบาๆอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ก็ดีนะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าเหมือนชีวิตเรามีอะไรดีที่น่าจะเป็นแบบอย่าง หรือว่าน่าติดตาม น่าค้นหา น่าเอาชนะ <chuckles> อะไรเงี้ยเหรอ เขารู้สึกว่าชีวิตคุณมั่นคงอ่ะ แล้วเขาแบบว่าอยากจะมีชีวิตมั่นคงแบบคุณบ้างนะคะ เขารู้สึกว่าชีวิตคุณมีความสุขอยู่ในจุดที่สมบูรณ์พร้อมแล้ว แล้วก็ ถ้าคุณมีลูกแต่งงานมีครอบครัวแล้วเขารู้สึกว่าชีวิตของคุณอะมันดีแล้วก็มั่นคงบ้างเขาอยากมีชีวิตแบบนั้นบ้างนะคะบางทีก็อาจจะอยากมีลูกก็ได้นะคะแต่ว่ายังไม่มีก็เลยดูลูกคุณไปก่อนอะไรเงี้ยนะคะหรือว่ายังไม่มีหมาแมวนะคะเขาก็ดูหมาแมวของคุณไปก่อนเนาะอะไรประมาณนี้บางคนอาจจะโพสต์หมาแมวเยอะก็ได้นะคะ The Star นะคะบางคนอาจจะอยู่บ้านบ่อยนั่นแหละเลี้ยงลูกอะไรอย่างงี้นะคะหรืออาจจะไปเที่ยวบ่อยก็ได้นะคะอันนี้เราเห็นแบบหลายแบบมากเลยมีคนหลายแบบในกองนี้เลือกกองนี้นะคะ <laughs> รู้สึกว่าคุณใช้ชีวิตสนุกอะคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าสนุกนะคะแต่ว่าภาพที่คุณแบบว่า project ออกไปภายนอกอะมันทำให้คนอื่นรู้สึกว่า คุณแบบว่าใช้ชีวิตได้เฮฮาดีอะมันไม่ค่อยมีเรื่องเครียดถ้ามีเรื่องเครียดคุณก็อาจจะเก็บไว้กับตัวเองคนเดียวนะคะคนอื่นอาจจะไม่ได้รู้มากแต่ว่าก็ทำให้เขาแบบว่า อยากจะชิลเหมือนคุณประมาณเนี้ย เนาะน่ารักดีนะ <laughs> แอบส่องใหญ่เลยคนส่องคุณเยอะมากคุณอาจจะไม่รู้นะคะบางทีอาจจะแบบไม่ได้ขึ้นโชว์ใน IG Story นะคะหรือว่าเขาอาจใช้วิธีแอบส่องคุณ ยังไงก็ไม่รู้อะเราไม่รู้เหมือนกันนะคะมันอาจจะมีวิธีแอบส่องใช้แอปบางแอปนะคะ แต่รู้สึกว่ามีหลายๆคนที่แอบส่องคุณอยู่แล้วก็อยากเป็นเพื่อนอยากจะให้คุณมันเป็นไอดอลอยากจะทำตามคุณนะคะแล้วก็อยากเอาชนะคุณด้วยในบางทีเนาะโอเคแอบมีแฟนคลับนะเราน่ะ <laughs> กดกล่องที่2นะคะโอเคค่ะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์นะคะขอบคุณค่ะ โอเคคนกองที่3นะคะ ใครที่ แอบส่องแอบมองคนอยู่นะคะและเพราะอะไรนะมาเริ่มเลยชิป King of Pentacles นะคะรู้สึกว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่นะคะถ้าไม่เป็นเจ้านายก็อาจจะเป็นแบบว่าสามีของคุณก็ได้นะคะหรือว่าเป็นคนที่คุณเคารพนับถืออาจจะเป็นคุณพ่อก็ได้นะคะเป็นผู้ปกครองเป็นญาติผู้ใหญ่นะคะ ได้ยินว่าอาจจะเป็น <laughs> บางคนนะอันนี้บางคนจริงๆนะคะอาจจะโดนจับตาดูโดยทางรัฐบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐทางราชการนะคะบอกไม่ถูกโดนตำรวจตามส่องเหรอทำไมล่ะ นึงนะ ขอคนทั่วไปก่อนของคนที่เป็นแบบว่าโดนเจ้าหน้าที่รัฐจับตามองนี่เป็นกรณีพิเศษนะคะไปทำอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ <laughs> คนกองนี้ โอเคทั่วไปก่อนทั่วไปก่อน เรารู้สึกว่าเขาเพ่งเล็งคุณเขามีคนเพ่งเล็งคุณอยู่นะเนี่ย เพ่งเล็งดูว่าคุณอะทำงานหรือเปล่า แล้วก็บางทีคุณอาจจะทำงานได้ดีเกินหน้าเกินตาเขานะคะ เขาก็เลยเป็นการเพ่งเล็งนะ โดยเฉพาะเจ้านายของคุณนะคะ ช่วงนี้คุณทำให้เจ้านายของคุณรู้สึกว่าเขาด้อยกว่าคุณหรือเปล่านะ อาจจะมีการหักหน้าเกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย บางคนนะคะ ก็ อาจจะต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่าเขาแบบว่าเหมือนคอยจับผิดนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรที่แบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยนะ แบบว่าเป็นทางไม่ดีนะคะ หรือมีข่าวไม่ดีเข้ามาเนี่ย เขาอาจจะแบบว่าขยายผลไปกับคนอื่นได้นะ อันนี้สำหรับบางคนนะคะ ที่รู้สึกว่าช่วงนี้เข้ากับเจ้านายไม่ค่อยติดนะคะ สักครู่นะ เราขอดื่มน้ำสักครู่นะ แต่กินชาโกโก้ทุกคนแบบเข้มๆ อร่อยมากเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ เรารู้สึกว่าเขาพยายามจับผิด แล้วก็พยายามหาว่าคุณทำงานผิดพลาดตรงไหนนะคะ เพื่อจะได้เอาไปแจ้งให้คนอื่นรู้นะคะ เพื่อเป็นการตัดขาคุณเลื่อยขาเก้าอี้อะไรประมาณนี้ เราได้ยินประมาณนี้นะ บางคนในที่ทำงานก็ระวังตัวไว้หน่อยนะคะ ช่วงนี้อย่าพยายามทำอะไรเสี่ยงๆหรือว่าผิดที่ผิดทางเนาะ หรือว่าอย่านินทาเจ้านายใน Facebook อะไรอย่างงี้นะคะ ไม่ได้เลยนะ ช่วงนี้มีคนเป็นหูเป็นตาให้เยอะมากๆนะ ประมาณนี้ โอเค อะ คนทั่วไปบ้าง เรารู้สึกว่ามีคนที่สนใจคุณนะคะ อยู่นะคะ จะเป็นในเรื่องของโรแมนติกด้วยนะ อันนี้สำหรับคนที่ไม่ใช่ในเรื่องของเจ้านายที่แบบว่าแอบจับผิด <laughs> แอบคิดร้ายนะคะ ก็จะมีแบบว่าคนที่รู้สึกว่าเขาอยากมาหลบภัยกับคุณ แล้วเขาอยากมีความสุขกับคุณนะคะ หลายๆคนอาจจะแบบว่ามีความคิด 18 บวกด้วย <laughs> ก็ได้นะ อาจจะเป็นเจ้านายก็ได้ อันนี้สำหรับเจ้านายบางคนนะคะ ที่เขารู้สึกว่าอยากจะ เขาตกหลุมรักคุณนะคะ ไม่รู้ว่ามีเมียแล้วหรือไม่มี ยังไม่มีนะคะ แต่ว่าก็ให้คุณระวังไว้หน่อยนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะมีเสน่ห์มากจนไปดึงดูดเขาก็ได้เนาะ อุ๊ยตายแล้ว เรารู้สึกว่าเขาอยากจะพาคุณไป เที่ยวที่รีสอร์ทกัน2ต่อ2ระวังตัวไว้หน่อยนะคะ ถ้าคุณไม่ได้ชอบเจ้านายคุณหรือว่าไม่ได้คบกันอยู่นะ พยายามอย่าไปที่ไหน2ต่อ2นะ ระวังตัวนะคะ แล้วก็จะมี เขาอยากให้คุณเป็นภรรยาเขาอะ แต่เรารู้สึกว่า 9เหรียญอะ บางทีอาจจะเป็นภรรยาน้อยอะไรเงี้ย แล้วก็ High Priestess ด้วยนะ เรารู้สึกว่าเขาอะอาจจะมีเมียอยู่แล้วหรือเปล่า หรืออาจจะมีแบบว่า ภรรยาที่ยังไม่ได้หย่าอะไรเงี้ยนะคะ หรือบางทีอาจจะมีลูกติดแล้วก็ได้นะ ให้ระวังนะคะ เขามองคุณด้วยความ lustful มากๆ <laughs> แบบมองด้วยความใคร่อะไรเงี้ย นิดนึง ก็พยายามอย่าทำอะไรผิดศีลธรรมนะคะ ไม่ได้เด็ดขาดนะ ศีลข้อ3นะ ประมาณนี้ อ่ะแล้วจะเป็นยังไงต่อมาเราดูให้เพิ่มนิดนึงนะคะเป็นห่วง <laughs> เป็นห่วงคุณกองสามจะเป็นอะไรต่อหรือเปล่าโอเคแล้วรู้สึกว่าคุณก็จะสงบเสงี่ยมอะแบบว่า คุณก็เอาตัวรอดได้อะนะคะเพียงแต่ว่า ให้ระวังตัวให้มากขึ้นนิดนึงนะคะอย่าทำอะไรที่ผิดให้เขามาแบล็กเมลคุณได้หรือว่าให้เขามาคิดร้ายนินทาคุณได้อะไรประมาณนี้เนาะ โอเค ขออธิบายเพิ่มหน่อย ใช่เขาเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่หรือว่าเป็นคนที่ เป็นอาจจะเป็นเจ้านายคุณนั่นแหละเจ้านายหรือว่า คนที่มีตำแหน่งสูงกว่าคุณนะคะแล้วก็คอยช่วยเหลือคุณอยู่ประมาณนี้เนาะก็เขาจับตาคุณดูอย่าง คุณอยู่อย่างเข้มข้นนะคะก็ระวังตัวไว้นิดนึงนะคะแต่ถ้าชอบกันอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหานะคะเขาก็มีจิตใจที่ตรงกับคุณแล้วก็คอยส่องคุณอย่างหึงหวง <laughs> แล้วก็อยากรู้ว่าคุณไปทำอะไรที่ไหนกับใครยังไงนะคะประมาณนี้ possessive มากๆนะคะเป็นคนที่ชอบครอบครองมากๆแล้วก็เขาอยากให้คุณเป็นคนของเขาคนเดียวประมาณนี้นะคะโอเคค่ะคนกองนี้นะน่ากลัวนิดนึงนะระวังตัวไว้หน่อยก็ดีนะคะโอเคค่ะก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย